บ่ขมบ่ขมแล้วเฮ็ดอันวิธีของเรา ไม่ขม
บอกผม
พี่วิเศษวิเศษยังไง
ไอซีร้อยสิบ ป้าแถมไปซีถ้วยพร้อม
เหลือพร้อม
นิ้วของพี่น้องก็ดีเขาเริ่มเลย
เริ่มหนัก
ยกอาหารแรง ตามที่เราไว้ก็คือเป็นบรรยากาศ
ไอติมร่อนสายไฟ
บรรยากาศเอาดอ
ครับ
บรรยากาศเอาดอพี่น้อง
แม่เราเสียไป
อันนี้บนที่จะเสิร์ฟพี่น้องมันบ่
ก็ข้าวดับ
ทีมงานแดนเซอร์นะครับ
มาแม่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 มาได้มา
ปาด
อันนี้คือ ทีมแดนเซอร์ที่จะมา
ครับ
เต้นโตเกียวลำอ่าลำซิ่งของเรา อี พี ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับพี่น้องเบื้องที่ล่ะ
นี่จะภูมิงามพี่น้องเอ้ย
ขนาดไม่ได้แต่งหนาเลยนี่ ปัสสาวะแต่งขืนสิบ่ป้าพี่เจอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ ป้าสวยทุกคนเลย อันนี้ทีมอะไร ทีมบีอันนั้นทีมอะไรอ่ะ สดิ้งเนี่ย เอาที่ทีมเอทีมบีแหม มันเป็นสดิ้งแดงที่อย่างนี้ อันนี้เอใช่ไหม ทีมเอ ทีมเอพี่น้องอันนี้ทีมเอ
อืม
โอ้เฮ็ดเฮ็ดถึงหัวเนาะมันจังมวนเนาะ
บอสเป็นหวัดจากเกติมนะครับเป็นห่วง
อะไรนะ
เป็นหวัดจากเกติมนะครับเป็นห่วง
เอียงก่อน
ได้กินไอติมได้เป็นห่วง
เป็นหวัดอยากกินไอติมนะเป็นห่วงเอ้ยไม่เป็นเป็นจุดห่วง
เออ
ฟังหูเรื่องอันนี้เวทีกำลังตั้งพี่น้อง
เสร็จยังนี่
เวทีกำลังตั้ง ที่โตปัจจุบันในกูเกลโคตรพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นป้ายโตเกียวมิวสิกเล
ฟาสิ
ศ
ไอพีใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ละเนาะ
วันที่ยี่สิบสามใหญ่กว่านี้ไหม
ใหญ่กว่านี้อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบ จูดี้ ที่ต้องตีจุอันนี้บ่
นะ เข้าไปร้านใส่แล้วหนีเนาะแต่หลายพื้นที่เนาะ
อืม แมน
ผมเตี๋ยวมาไม่ไปไม่เตี๋ยวมา วราสนิกุลกี่ครับ ราคาราชนิกุล สวัสดีครับสวัสดี
<laughs> ไม่รู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยว
เขามีลิขสิทธิ์ เขามีค่าโต
ได้ค่ะพี่
ไอติมสิบคน
ได้ครับ
ไอไม่แขวนปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจนนี่มาเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้พร้อมมากเช้ามาก
โอป้าเกาหลีเพิ่นกิน
ป้าแต่เสียเสียเขาบอกสิบสวยเด้อ
โอ
โอป้าคือเป็น
โอป้าเพิ่นกินเออ
ผมนอนตลอดเวลา
ฮะ
ผม
ผมนอนดีแต่
บ้านบ้านไหนเดี๋ยว
คือภาษา
ตาแล้ว
โอป้าเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาครับมื้อนี้
อย่าพึ่งทวงโอป้า โอป้าเจ็บคอมาก
คุณโอป้าของแทงยังมาล่ะ
โอป้างดเอลหนึ่งอาทิตย์
ปาด
ปาดโอโกมาแล้ว
ขอบคุณครับแต่ผมอันนี้ก่อน
อุ้ยลืมไป กินเผ็ดไม่ได้
ฟ้าน้ำตาล อ้วนมากค่ะ
ไม่อ้วน
ไปทางใกล้ ชี้แจง
สวัสดีครับโอป้า
ครับ สวัสดีครับพี่น้องพร้อมหรือยังครับกับโตเกียวลำซิ่ง
โอป้าคาราเฮ
ครับ อ๋อ
พ่อเราไปจอดนะพ่อเราไป
พร้อมแล้วครับ
ชี้แจงเสื้อไปไหน
ทำไมไม่ใส่เสื้อมา
สีกาแฟอยู่ครับ
กูด่าเด้อกูด่าอะไรส่วนความคุณไม่เสือมันนี่
สีกาแฟอยู่ครับพี่น้อง
คุณเลยว่าไม่เสือกูด่าอะไรส่วนความมันนี่เด้อ
ให้ให้มันทันนะ
แบบเรียวๆ
มันต้องใส่เสื้อแบบนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมนี่ เขาเรียก
เดี๋ยวเป็นคู่ชิ้นแต่งอยู่นี่ไม่เสือเดี๋ยว เดี๋ยว ผมไม่รู้ บัวหลูยังอยู่นี่
ไม่รู้ว่าครูไม่รู้อ่ะ
อันอัน
สวัสดีครับผม
อันนี้ห้ามจมให้ผมเรื่องใส่เสือ
อาจารย์ข้าวแม่อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ห้ามจมผมเรื่องใส่เสือ
กางให้หน่อย
เพราะว่าผมต้องไป
เออ
ราชการก่อน
เจ้าเป็นศิลปิน
กางให้หน่อย
อีพวกศิลปินก็ต้องใส่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่การชาร์จใจเย็น
อันเป็น
เอาขึ้นเหรอ
แม่นะ
เดี๋ยว
นี่ครับเวทีโตเกียวลำซิ่งของเรา อี พี นี้นะครับผมพี่น้อง
ใหญ่มาก
แชร์ให้แล้วขอบคุณครับ
แม่สวัสดี ที่เขา เวทีคือสวยแท้สะอ่อน
ไปไหม
ยังล่ะ
อะไรกันแม่ เป็นยังไง
อยู่ใส่ล่ะ มี
เอาขั้นอื่นไปแก้วแทนบ่
ภาษานะพี่นุ่มภาษาเนี่ยลูก พี่จะให้ข่อยบอ อืมข่อยเปิดนี่ก่อน
ว่ารถของว่าแม่บ่ว่า
ไม่ดิ ไม่เลย
วันนี้จะมาจับผิดศิลปินกันบ้างไม่ใครไม่ใส่เสื้อโตเกียวลำซิ่ง
ไม่มีไม่มี ไอ้บ่มีเด้
ไม่ศิลปิน
โอ้
บอสตั้งใจออกแบบอย่างสวยงาม
อันเล็กน้อยเอาพักกันเอาไม้มาบ่นี่ ไม่ไม่ไม่ร้องอ่ะ
นัดหมายอย่างดีว่าต้องใส่เสื้อลำซิ่งเพลงมาใส่มากอยู่ดาวอะไรสุดมือนี่
อัน ยุ โทรโทรหาพี่อุ้ยบอกเอาไม้ขึ้นมา ทั้งหมดเลย หมดแล้วมันแก่มากไปเลย ทำคนร่วมน้องอีกกับเกม คืนเราสอบมาฝนตกเราสอบคนนะ
ฉากอลังการเวอร์วังโพด เรียบมากมาก
เอาได้ไหม ต้องเราไปห้อยป่ะ
น้องน้องทั้งเขาเขาคนว่าให้ให้ซอยแบบใดว่าสัน มือการให้เจ้าบ้าง ให้รถลากบ่ให้รถอย่างสมมติ
แล้วเสียง
รถรถเท่ามีของของเราอยู่ได้รถเท่ากันเลย
จากอีสานนครศรี สร้างเลยสร้างมาหอดไป
แค่หนึ่งครับมีน้ำเปล่า
อะไรนะ
น้ำเปล่า
บอกว่าเอามาอยู่แต่ว่ามีมีตรงนั้นมีเลยร้านค้าเขามี
เอาหน้ามันมา
ผมบอกเป็น
บอลหนามห้องอีกทีแหม
อันพี่ครับอัน
ให้เบนอามาอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
อันดับนะครับ
รถรถรถกระบะน่ะคนมาเลยอะไร
ใช่บอกบอกเบนคนมา
อัน
คนมาเผื่อสองวัน
แล้ว
อันสร้างเป็นกระสอบท่านอยู่
เลย รอบก่อนก็ได้ไปซื้ออีก
มันนี่ไม่รู้ว่าคนมาหลายบอก
โอเคเสียโอเคใช่นะครับผมโอเคครับครับ
แต่ว่า
แต่แต่แต่ผมมาบอกบอกอุ้ยแล้วว่าให้อุ้ยเอามา
นี่ก็นี่ก็บอกเบนเหมือนกันแสดงว่าว่า
แม่นบอกแล้วบอกแล้ว
นิ้วบอสกีดกาย กาย นิ้วบอสกีดกายอย่างเนี้ย ชายยอดชาย
อ่า ชื่อจัง หนูกลับไปเอา
ทำไมเหรอคะ
พากันกลับไปเอา
มีปัญหาอะไรกับนิ้วคะ สวัสดีครับสวัสดีครับมีปัญหาอะไรกับนิ้วฉันคะ
นี่ครับ
นิ้วอีจุก
ว่ายังกินบอที่เฮงดีนะ อันนี้ใกล้อยู่อ่ะ
กินอย่างคือของเขาไอ้สารแน่อีเวน อีฮาต่ำปั๊บต่ำปอดต่ำไส้ลำเนี่ยลำไรมึงอีพีเปียด
ว้ายจะเป็นดาครับ
กูจะได้สิรอต่ำหีมึงเนี่ย
ว้าย
มึงจะจังไรปะนี่ บุญขอสาเขาแจกมึงไม่ได้กินตีอีเปียด
นี่เนี่ยให้อาจารย์ฉัดเลย
มาถ่วงจังสันจังสีโอ้ยอีเวนแต่ไล่ไฟใหม่มึงเอ้ย
บ้านช่องเลยครับ
แกะ มาดิ
โลโก้ ตัวไรโตเกียวใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ไปใช้มากกว่าไหน
ทำไมอ่ะ
คือคือพยายามอยู่ว่า
บอสบอสลงทุนเสื้อละหลายแล้วละหลายหมื่นนะ เวลาแจกเราเก็บให้บอสด้วย
บ่เก็บเองไปหาโทษผู้อื่น
พี่เดี่ยวยังไงเสื้อยังไงครบไหม
แจกแล้วเหรอดิ
เอามาก็ต้องแจก
หมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวมาเกี่ยวกับความพร้อม
แจกซ้ำเหนือค่อยเอามา
ดูก่อนว่าเปลี่ยนเอามาหรือท่านไหนเปลี่ยนหรือเปล่าไงตอนนี้
ถ้าใครไม่มีก็ขายขายตอนนี้เลยสามร้อยห้าสิบ
เปลี่ยนเสื้อเลยนะคะศิลปินแดนเซอร์เปลี่ยนเสื้อเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณโค้ชทีมอะไรนะโค้ชทีมอะไรนะนี่
ทีมบี
สวัสดีครับกินข้าวก่อนเด้อ
กินก๋วยเตี๋ยวกันกินก๋วยเตี๋ยวกัน
สีจอยกินหลาย
กินเตี๋ยวก็ได้กินไอติมก็ได้
ไอติมยังไม่เสร็จรอไฟ
ยังไม่เสร็จ ไอติมรอไฟบอกโอ้ย
รอไฟไฟอยู่นี่ไฟอยู่นี่ดับเบิด
ปรับเด้อปรับเด้อไฟดับ บอก
งานไฟฟ้าดับเบิด ก็เลยรอแต่เครื่องปั่นไฟอยู่นี่
พี่เบิร์ด มาเดินบรรยายแล้วเด็กๆมาแล้วดิที่เขาไป
รอเลื่อนรถอยู่ครับยังไม่ได้กินเลยครับ
ไปไปหันเราไปยัง
อัน
ให้เขาไม่อ่านลงก่อนเมื่อเรื่องง่ายหรอก
ครับ
อาจจะใส่นี่
ตำรวจ
เพื่อเสียวลงซอย
บอบอทีมงานเขาเจ้าเสียลงนี่ครับ
อ๋อ
ถือหารถไปยัง
เจ้าไปไปเบิ้งนุ่มในบ้านผู้ใดมาเนี่ยผู้ใดมาใส่เสือเนี่ยฟอร์เอฟซีเนี่ยนี่บอสอุตส่าห์เสียไลน์มือนี่
ไปย่างรถ
ครับ สวัสดีครับผม นะศิลปิน